ครับ สวัสดีครับ วันนี้มาพบกับผมนะครับ นคร Channel เหมือนเดิมนะครับ วันนี้ผมมีคลิปวิดีโอ ที่มาฝากนะครับ ก็คือการ สร้าง โปรแกรม Excel ที่เป็นแบบฟอร์มแล้วให้ คนอื่น มาใช้ในการ กรอกแบบฟอร์มให้ง่ายขึ้นนะครับ โดยผมปกติเขาจะใช้ Excel ในการสร้างแบบฟอร์มนะครับ สมมติว่าเป็น Excel นะครับ เพราะเวลาที่ผมสร้างแบบฟอร์มหนึ่งแบบฟอร์ม แต่จะให้คน กรอกแบบฟอร์มนั้นเป็นร้อยเป็นพันคนนะครับ ซึ่งผมเวลาผมรวบรวมผมต้องมานั่งรวบรวมทีละเป็นร้อยเป็นพันคน ซึ่งนะครับวิธีการที่ผมจะมาแนะนำในวันนี้ก็คือ การทำ เพื่อที่จะลดเวลาในการรวบรวมไฟล์ให้ง่ายขึ้นนะครับ ลองไปดูกันครับอ่าผมแนะนำเป็น Google นะครับ Google Drive นะครับ ซึ่งเป็นคล้ายๆกับ Google อ่าคล้ายๆกับ Microsoft Word Excel แต่เพียงแค่ ทำผ่านอินเทอร์เน็ตเท่านั้น ซึ่งเวลาผมทำ ผมสร้างแบบฟอร์ม ผมก็จะสร้างลักษณะแบบนี้นะครับ สร้างขึ้นมา เพราะฉะนั้นสังเกตดูครับว่าถ้าสมมุติว่ารพสตผมมีอยู่สิบแห่ง เท่าถ้าเป็นผมส่งเป็น Excel ให้ เท่ากับว่าผมต้องมานั่งรวบรวมไฟล์ สิบ ไฟล์ ซึ่งต้องใช้เวลา นานแน่นอน แต่ว่าเวลา ที่ ผมสร้างไฟล์ตัวนี้ขึ้นมาเพื่อที่จะ เป็นการรวบรวมไฟล์ ผมไม่ต้องไปรวบรวมนะครับ แค่ผมส่งลิงก์ตัวนี้นะครับ ก็คือวิธีการส่งนะครับ แชร์นะครับ แล้วก็ไปตรงนี้ครับ ทุกคนที่มีลิงก์นะครับ แล้วก็ไปที่คำว่า editor editor คือสามารถแก้ไขอ่าน แล้วก็ทำอะไรทุกอย่างในไฟล์นั้นได้ทั้งหมดนะครับ หลังจากนั้นผมก็คัดลอกแล้วก็เสร็จสิ้น นะครับ เพราะฉะนั้นนะครับ ไฟล์ตัวนี้ก็จะไปในรูปแบบของลิงก์นะครับ อ่า ลิงก์นะครับ ตัวนี้นะครับ ผมก็จะเอาไปวางนะครับ สมมติว่ากลุ่มผมนะครับ อ่า ผมกลุ่มที่ผมสร้างขึ้นมาผมต้องการให้ทำงานนะครับ ที่คัดลอกเมื่อกี้ก็จะเป็นไฟล์ในเขาเรียกว่า Google Drive นะครับ ซึ่งจะเป็นลิงก์นะครับ ซึ่งกรณีที่ผมส่ง ลงมากรณีที่เป็นไฟล์แบบนี้นะครับ แล้วก็กดส่งออกไป มันก็จะเป็นลิงก์นะครับ ผมก็อย่าลบนะครับ เพราะยังไม่ส่ง เมื่อมันเป็นลิงก์นะครับ ทุกคนที่อยู่ในกลุ่มนี้สามารถคลิกเข้ามาในลิงก์แล้วมาเติมข้อมูลตามแบบฟอร์ม เพราะฉะนั้นไม่ว่าจะกี่ร้อยกี่พันคนที่จะมากรอกข้อมูลมันจะมาขึ้นในที่นี้ที่เดียว เห็นไหมครับ ง่ายไหมครับ เราไม่จำเป็นต้องเอาไฟล์ Excel ร้อยคนมาเพื่อที่จะมา Copy วางมารวมเพื่อที่จะให้เป็นไฟล์เดียวกัน ถ้าเราทำใน Excel มันจะเป็นแบบนั้นครับ แต่ในนี้เราทำใน Google Sheet ที่เป็น Google Drive ผ่านระบบอินเทอร์เน็ต เราสร้างแบบฟอร์มแล้วแชร์นะครับ ไปในส่วนที่เป็นลิงก์ จากนั้นในที่ Editor เราก็มาตัวคัดกรองลิงก์ แล้วก็กดเสร็จสิ้น เท่านี้เราก็ส่งเป็นลิงก์ให้เพื่อนในไลน์กลุ่ม หรือว่าให้คนที่ต้องการที่เขาจะมากรอกแบบฟอร์มที่เราสร้างให้ เราก็ไม่ต้องทำอะไรครับ จากนั้นเราก็รอแค่ว่ากรอกเสร็จปุ๊บ เราก็สามารถมานำไฟล์นี้นะครับ ส่งออกเป็น Excel แล้วสามารถมาสรุป หรือว่าเราจะสรุปผ่านตัวนี้ได้เลย ซึ่งสามารถทำหน้าที่ได้โดยเหมือน Excel ทุกประการนะครับ เท่านั้นเองนะครับ ครับสำหรับวิดีโอนี้ก็ฝากไว้สำหรับเพียงเท่านี้นะครับ หากท่านเห็นว่ามีประโยชน์ ฝากกดติดตามด้วยนะครับ เพื่อที่สำหรับเป็นกำลังใจในการทำคลิปใหม่ๆนะครับ ขอบคุณครับ